สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการศึกษากันหน่อยนะครับ มีผลการศึกษาที่น่าสนใจจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
ค่ะ
เขาไปสำรวจวิเคราะห์เรื่ององค์ประกอบสำคัญของ Active Learning หรือว่าการเรียนรู้เชิงรุก ที่ครูในเชียงใหม่ใช้กันอยู่นะครับ ว่าจริง ๆ แล้ว อะไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้มัน work จริง
ใช่ค่ะ ก็น่าสนใจมาก ก่อนอื่นอาจจะต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงนะคะว่า Active Learning เนี่ยไม่ใช่แค่กิจกรรมสนุกๆนะคะ
ๆ ครับ
แต่มันเป็นกระบวนการที่ต้องออกแบบมาอย่างจงใจเลย เพื่อให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมเต็มที่ ได้คิด ได้ลงมือทำจริง ๆ แล้วก็สร้างความรู้ด้วยตัวเอง คือไม่ใช่แค่แบบนั่งฟังเฉยๆ
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ ดังนั้นการเข้าใจองค์ประกอบพวกนี้แหละค่ะที่มันจำเป็นมาก ๆสำหรับการพัฒนาคุณภาพการสอน
เข้าใจเลยครับ ทีนี้จากงานวิจัยเนี่ยเขาชี้ชัดออกมาเป็น 3 องค์ประกอบหลักๆ ที่ครูเชียงใหม่ใช้กันเยอะๆนะครับ
ค่ะ
เริ่มอันแรกเลยเขาบอกว่าเป็นการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบเน้นการปฏิบัติและการร่วมมือ
อือหือ
อันเนี้ยก็ค่อนข้างตรงตัว คือครูจะออกแบบกิจกรรมให้ผู้เรียน ได้เรียนรู้จากการลงมือทำจริง
ค่ะ
ทำงานกับเพื่อนๆ แล้วก็ได้สะท้อนคิดจากสิ่งที่ทำไป เช่น อาจจะตั้งโจทย์ปัญหาท้าทายขึ้นมา ให้ช่วยกันแก้ หรือมีสถานการณ์จำลองให้ฝึกตัดสินใจ หรือแม้แต่ให้ประเมินตัวเองประเมินเพื่อน เพื่อปรับปรุงการเรียนรู้ประมาณนี้ครับ
ค่ะ ซึ่งจุดนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เพราะมันคือการสร้างทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 โดยตรงเลย
ครับ
ทั้งเรื่องการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา แล้วก็การทำงานเป็นทีมเนี่ยค่ะ มันเกิดจากการลงมือทำและการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ และที่น่าสนใจมากๆก็คือ จากการประเมินของผู้ทรงคุณวุฒิไม่ว่าจะเป็นศึกษานิเทศ ผู้บริหารหรือคุณครูเองนะคะ
ครับ
ทุกท่านเห็นตรงกันเลยว่า แนวทางนี้ทั้งตัวองค์ประกอบเอง แล้วก็พฤติกรรมบ่งชี้ทั้ง 6 ข้อที่เขา list มาเนี่ยมีความเหมาะสม แล้วก็ใช้งานได้จริงในระดับมากที่สุดเลยค่ะ
อ๋อ ครับครับชัดเจนเลย คือการลงมือทำจริงกับเพื่อนๆนี่แหละ ที่มันช่วยสร้างทักษะสำคัญพวกนี้ขึ้นมา แล้วผลประเมินก็ยืนยันด้วย
ใช่ค่ะ
ทีนี้องค์ประกอบที่ 2 ที่งานวิจัยเขาพบคือการส่งเสริม การสร้างและพัฒนาองค์ความรู้ด้วยตนเอง อันนี้เป็นยังไงครับ
ค่ะสำหรับองค์ประกอบนี้จะเน้นไปที่บทบาทของคุณครูในการสร้างบรรยากาศคือสิ่งแวดล้อมที่มันเอื้ออำนวยนะคะ
อืม
คือทำยังไงให้ผู้เรียนรู้สึกอยากเข้ามามีส่วนร่วม รู้สึกว่าตัวเองมีอิสระ แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อการเรียนรู้ของตัวเอง
ครับ
ครูอาจจะยกตัวอย่างสถานการณ์จริง ๆ มาเชื่อมโยงกับเนื้อหาทฤษฎี หรือกระตุ้นให้เด็กกล้าแสดงความคิดเห็นมากขึ้น หรืออาจจะให้โอกาสเขาได้เลือกวิธีการเรียนรู้ด้วยตัวเองบ้างนะคะ
ฟังดูเหมือน การเปลี่ยนบทบาทครูไปพอสมควรเลยนะครับ จากเดิมที่อาจจะเน้นป้อนข้อมูลอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
อันนี้คือมันเน้นสร้างบรรยากาศแล้วก็สนับสนุนให้ผู้เรียนเหมือนเป็นเจ้าของของการเรียนรู้ของตัวเองมากขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ หัวใจหลักๆ ก็คือการสร้างสิ่งที่เรียกว่า learner autonomy
อ๋อ ครับ หรือความเป็นอิสระในการเรียนรู้นั่นเองครับ พอผู้เรียนรู้สึกว่าเขาสามารถควบคุมแล้วก็สร้างความเข้าใจได้ด้วยตัวเองเนี่ย การเรียนรู้มันก็จะมีความหมายกับเขามากขึ้น ซึ่งองค์ประกอบนี้แล้วก็พฤติกรรมบ่งชี้อีก 5 ข้อของส่วนนี้นะครับ ก็ได้รับการยืนยันจากผู้ทรงคุณวุฒิเช่นกันค่ะ ว่าเหมาะสมและมีประสิทธิภาพสูงในระดับมากที่สุดเหมือนกันเลย
ครับผม เยี่ยมเลยครับ มาถึงองค์ประกอบสุดท้ายอันที่ 3 ก็คือ การส่งเสริมทักษะการคิดขั้นสูงและการสื่อสาร
ใช่ค่ะ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน โดยเฉพาะในยุคสมัยนี้
ครับ
คือข้อมูลมันหาง่ายมาก แต่การจะเปลี่ยนข้อมูลให้เป็นความรู้ แล้วก็สื่อสารออกไปให้คนอื่นเข้าใจได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย อันนี้สำคัญกว่า
จริงครับค่ะ ครูจึงต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักใช้เทคโนโลยี ใช้แหล่งข้อมูลต่างๆ ที่มันหลากหลาย มาค้นคว้า วิเคราะห์ สังเคราะห์ แล้วก็นำเสนอสิ่งที่ตัวเองคิด หรือสิ่งที่เรียนรู้ ไม่ว่าจะผ่านการพูด การเขียน หรือว่าการใช้เครื่องมือดิจิทัลต่างๆ ค่ะ ซึ่งพฤติกรรมบ่งชี้ทั้ง 3 ข้อในองค์ประกอบนี้ก็ได้รับการประเมินในระดับสูงสุดเช่นกันค่ะ
แสดงว่าทั้งการลงมือทำจริง การสร้างความรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็การคิด และการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย คือ 3 เสาหลักเลยที่งานวิจัยนี้ชี้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของ Active Learning ที่ครูเชียงใหม่ใช้กัน
ถูกต้องค่ะ และที่น่าทึ่งตัวนั้นนะคะ คือ พอเขาเอาไปวิเคราะห์ทางสถิติเนี่ย
ครับ
พบว่าองค์ประกอบทั้ง 3 นี้พอทำงานร่วมกันแล้ว สามารถอธิบายแนวปฏิบัติ Active Learning ของครูในกลุ่มตัวอย่างได้ถึง 65.50%เลยนะคะ
โห 65.50%
ใช่ค่ะ ถือว่าสูงมาก
สูงมากจริง ๆ ครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราเน้นพัฒนา 3 ด้านนี้เป็นหลัก ก็เหมือนกับว่าเราเข้าใกล้แนวปฏิบัติ Active Learning ที่มันมีประสิทธิภาพมาก ๆ แล้ว ตามที่งานวิจัยนี้เขาบอกมา
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนการยืนยันไกล ๆ เลยนะคะว่า การมุ่งเน้นที่การลงมือทำจริงหรือ practice and collaboration
ครับ
ควบคู่ไปกับการเสริมพลังให้ผู้เรียนสร้างความรู้เอง คือ learner autonomy
ครับ
แล้วก็พัฒนาทักษะการคิดและการสื่อสาร หรือ higher order thinking and communication
อืม
สามอย่างนี้คือส่วนผสมสำคัญที่ทำให้ active learning มันเกิดผลได้จริงในบริบทของการศึกษานี้นะคะ
ชัดเจนมากเลยครับ สรุปวันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมองค์ประกอบสำคัญ 3 ด้านของ Active Learning ที่เชียงใหม่นะครับ ทั้งการเน้นปฏิบัติร่วมมือ การสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็การส่งเสริมการคิดขั้นสูงกับการสื่อสาร
ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ได้รับการยืนยันแล้วว่ามีความเหมาะสม มีประสิทธิภาพสูงในการนำมาใช้จริง
ค่ะ แล้วมันก็ทิ้งประเด็นที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อด้วยนะคะ
ครับ
ยังไงคะ ก็คือในเมื่อเรารู้แล้วว่าองค์ประกอบเหล่านี้มันสำคัญ มันมีประสิทธิภาพ ความท้าทายต่อไปก็น่าจะเป็นว่า แล้วเราจะสนับสนุนคุณครูให้สามารถบูรณาการทั้ง 3 ด้านนี้ เข้ากับการสอนในบริบทที่มันอาจจะแตกต่างกันออกไปได้ยังไง
อ๋อ ครับครับ
หรือว่าจะปรับสมดุลระหว่างองค์ประกอบเหล่านี้ให้มันเข้ากับความต้องการที่หลากหลายของผู้เรียน แต่ละกลุ่มแต่ละคนได้อย่างดีที่สุดยังไง อันนี้น่าจะเป็นก้าวต่อไปของการพัฒนาที่เราต้องช่วยกันคิดต่อนะคะ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับสำหรับการนำไปต่อยอดพัฒนาต่อไปจริง ๆ ครับ